นะวันนี้มากับเมนูเบาๆค่ะ แกงเลียงผักหวานป่าหรือยอดผักภูมินะ ใส่เห็ดใส่ไข่อ่านี่เลยค่ะ ใครเคยกินบ้างยกมืออ่ายกมืออึบอึบสุดตัวเลยค่ะ อีกหนึ่งเมนูนะ กินง่ายคล่องคอเออชื่นใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอร่อยดีมีประโยชน์จ้าสวค่ะ ชอบเลยซดกันซวบซาบซวบซาบเลยนะ เมนูนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันจ้า วัตถุดิบที่การใช้วันนี้ค่ะ ก็จะเป็นยอดผักหวานป่า การใช้ประมาณ สองถุง ถุงละ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็คือ สี่สิบ บาท เป็นกำกำละ ยี่สิบ บาท แล้วเราก็มารูดรูดรูดเอาแต่ใบๆเอายอดอ่อนๆมาค่ะ ไปลื้อลื้อลื้อตู้เย็น อ้าว เจอเห็ด เอามาใส่ด้วยค่ะ ใส่เป็นเห็ดรวมนะ ใครจะเหมือดผักอย่างอื่นด้วยก็ได้ ไม่ว่ากันจ้า แกงเลียงจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เครื่องค่ะ พริกแกงเลียงนะของการก็จะมีหอมแดงไทยอะค่ะ ประมาณ เจ็ดแปด หัว แล้วก็มีพริกไทยค่ะ การใช้เป็นพริกไทยดำอะเนาะประมาณครึ่งช้อนอ่าแล้วก็มีกะปิประมาณครึ่งช้อน แล้วเสร็จแล้วใครจะใส่เป็นกุ้งสดก็ได้ แต่การไม่มีกุ้งสดการก็จะใช้เป็นกุ้งแห้ง วันนี้กุ้งแห้งของการจะเป็นกุ้งแห้งเนื้อ นี่เลย ก่อนจะใช้การก็เอาไปแช่น้ำค่ะ ให้กุ้งมันมีความเค็มลดลง แล้วก็มีความนุ่มขึ้น อารมณ์มันก็จะเหมือนกินกุ้งสด <laughs> ค่ะ ปริมาณตามความชอบนะคะ แล้วก็แกงเลียงหม้อนี้ของการบอกเลยค่ะ พิเศษใส่ไข่ด้วยจ้า ใส่ไข่สองฟอง อ่า นี่ นี่ค่ะ วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้ค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำแกงเลียงง่ายๆ ให้น่ากินกันจ้า ค่ะ ตั้งหม้อ เติมน้ำ ใส่น้ำเปล่าลงไป ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้น รอน้ำร้อนสักนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราโขลกอะค่ะ นี่ ใส่ลงไป ก็จะมีหอมแดง พริกไทย แล้วก็กะปิจ้า ละลายเครื่องแกง อืม แค่นี้ก็หอมแล้ว <laughs> หอมเลย หอมจริงๆเลยนะ อืม อืม หอมมากเลย นี่น้ำแกงมันก็จะเข้มข้นประมาณนี้นะคะ การจะใส่ในส่วนของกุ้งแห้งค่ะ ลงไป กุ้งแห้งแช่น้ำแล้วเนาะ กุ้งแห้งการจะตัวใหญ่ๆหน่อย โชคดีได้ตัวใหญ่มา เดี๋ยวการจะลองชิมรสชาติดูก่อนว่ารสชาติการเป็นไงมั่ง มีความเค็มแบบอ่อนๆแล้วนะ ทีนี้กันก็จะรอน้ำแกงเดือดค่ะ เอาค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วจ้า การก็จะใส่ผักหวานค่ะลงไป ดูผักหวานนะ ผักหวานนี้เห็นว่าจะเยอะนะ เดี๋ยวพอลงไปในน้ำแกงแล้วฟีบหายไปเลยค่ะ ยวบ เขาเรียกว่ามันยวบ นี่ ตามด้วยเห็ดค่ะ ใส่ลงไป เห็ดของการจะเป็นเห็ดรวมเนาะ โอ้ย ยวบจริงๆจังๆเลย หลังจากใส่ผักลงไปแล้วเดี๋ยวกานจะมาชิมรสชาติอีกทีหนึ่งในส่วนของรสชาติกานจะไม่ปรุงอะไรเยอะแยะมากมายนะเพราะว่าอาศัยรสชาติจากผักจากพวกหอมนะกระปงกะปิอ่ะมีใส่เกลือไปแล้วค่ะประมาณหนึ่งช้อน กานจะใส่เป็นผงปรุงรสนะคะนี่ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาใส่ลงไป ค่ะประมาณนี้ค่ะชิมรสชาติได้ที่ผักเห็ดสุกเรียบร้อยได้ที่แล้วนะคะเหมือนจะเสร็จแล้วค่ะแต่ยังไม่เสร็จนะคะค่ะอันดับสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะให้ใส่ไข่ไก่ค่ะเพิ่มโปรตีนเข้าไปจ้าใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟองสามฟองก็ได้แล้วแต่ความชอบค่ะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะ ค่ะทีนี้เราก็รอให้ไข่สุกนะคะ ไข่ใครชอบให้ไข่แตกๆแบบของกานก็จัดได้เลยค่ะหรือจะให้เอ่อเป็นลูกๆก็แล้วแต่แต่กานอาจจะชอบให้ไข่แบบว่ามีความแบบว่า ไม่ตั้งใจอ่ะ <laughs> แตกบ้าง ไม่แตกบ้างเนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีความสุขประมาณนี้แล้วแต่เลยค่ะจัดได้ตามชอบเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยปิดแก๊สจ้าพร้อมเสิร์ฟนะข้าวสวยร้อนๆมาค่ะเสิร์ฟกันแบบร้อนๆเมนูนี้ต้องกินตอนร้อนๆค่ะรสชาติจะได้กลิ่นได้ความหอมแบบว่าประโยชน์เน้นๆเต็มๆจานเต็มๆคำกันอีกแล้วค่ะอีกหนึ่งเมนูทำง่ายๆกินกันได้ทั้งครอบครัวค่ะเหมาะมากๆเลยนะสวคุณแม่ให้นมบุตรแกงเลียงผักหวานใส่ไข่จ้าโอ้ย